ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมาหมูกลายเป็นคน ยามบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์
อืม
เอาล่ะครับ
อืมครับนะ
วันนี้
อาจารย์เป็นยังไงพรุ่งนี้จะโหวตกันแล้วนะ
อาจารย์มอง อาจารย์มองฉากทัศน์การเมืองจากนี้ไปเป็นยังไงบ้าง เขาชอบใช้คำว่าฉากทัศน์กัน
เนี่ยฉากกระทัดครับ
เดี๋ยว ขอย้อนนิดนึงแล้วก็มองไปข้างหน้า ประการแรกผมนึกไม่ถึงเลยนะว่าการเมืองบ้านเราจะมาถึงจุดนี้นะโก้
อืม
นึกไม่ถึงเลยว่าอยู่ๆเนี่ย พรรคส้มเนี่ยจะกลายมาเป็นพระเอกอย่างหล่อในสถานการณ์นี้ นะฮะ นึกไม่ถึงนะฮะว่าพวก ไม่ว่าจะเพื่อไทยไม่ว่าจะ คุณอนุทิน เป็นพูดง่ายๆว่าไม่ยอมเอาสีส้มกันมาโดยตลอด วันนี้สีส้มเป็นพระเอกนึกไม่ถึง นะฮะ
กลายเป็นคนเลือกเจ้าสาวอ่ะ
และก็ <laughs> แล้วก็นึกไม่ถึงเลยนะว่า สีส้มวันนี้ จะมาเลือกคุณอนุทิน นะและผมเคยพูดมาตลอดว่าเสียงคุณอนุทินมีแค่นี้มันจะเป็นนายกได้ยังไงวะ
เออ
ผมพูดผิด วันนี้กำลังเห็นไลๆแต่ผมเองณวันนี้บอกตรงๆก็ยังไม่เชื่อถึงขนาด 100% นะ ว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายก
ก็จะโหวตวันที่พรุ่งนี้แล้ว
เอาละ แ
อาจารย์ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ม้จะโหวตวันพรุ่ง เอาละ ผมยังครึ่งๆนะ เอาละ ถ้าคุณอนุทินจะเป็นนายกก็เอาละดวงชะตาจะฟ้าลิขิตจะยังไงก็ว่ากันไปแต่ ผมยังไม่ค่อยมั่นใจ 100% นั่นเรื่องที่สอง
มันจะพลิกได้ก็คือมียุบสภาอาจารย์
ก็
<laughs>
ผมยังนึกไม่ออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันผมกำลังมองไปเรื่อยๆนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาไล่เรียงนะ
ครับ
สาม สิ่งที่เราเห็นแน่นอนนะโก้ หนึ่ง มิตรแท้ศัตรูถาวรยังใช้ได้อมตะ
ครับ โอ้อันนี้นะพลตำรวจเอกประมาณนะอืม
อืม
คืออันนี้ผมนึกไม่ถึงว่าคนอย่างอย่างร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยผู้กองธรรมนัสเนี่ยอยู่กับลุงตู่ก็ มีปัญหากับลุงตู่ อยู่กับลุงป้อมก็แตกทัพจากลุงป้อม อยู่กับคุณทักษิณเนี่ยผมนึกไม่ถึงเลยนะโก้นะผมนึกว่ายังนึกเลยว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ย จะเป็นสาขาหนึ่งของพรรคเพื่อไทย แต่
อืม
ครับ
เอาให้จริงๆ
เราคิดอย่างนั้นมาตลอดนะ
เออ
เอาให้จริงๆไม่ใช่เว้ยเฮ้ย แล้วก็หักกันได้ขนาดนี้
เขาบอกว่ามีคนไปถามขัดแย้งอะไรเขาบอกว่าผมพูดไม่ได้
อืม
เอาละ ผมก็เอาละผมว่าเชื่อว่าทุกเรื่องเขาคงพูดไม่ได้ทั้งนั้นแหละ แต่ปัญหาเรานึกไม่ถึงก็ นะเพราะฉะนั้นคำว่ามิตรแท้ศัตรูถาวรรวมทั้งลิ้นของนักการเมือง
ครับ
เฮ้ยมันเป็นสัจจะจริงๆว่ะ ก็สรุปว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเกิดมีขึ้นมาคุณธรรมนัสคุณอนุทินอาจจะมารวมกับคุณทักษิณก็ได้
อืม
เอานะ เพราะมันไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรก็แปลว่าในคราวหน้าเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าคุณอนุทินก็ดีคุณธรรมนัสก็ดีเผลอๆอาจมารวมกับคุณทักษิณ หรือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยหรือพรรคคุณอนุทินพรรคกล้าธรรมจะรวมกับพรรคส้มหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันในทางการเมืองเอาต่อไป
อืม
เพื่อไทยผมก็นึกไม่ถึงนะว่าโก้จะมาเป็นฝ่ายค้าน เขา เกิดเหตุอะไรขึ้น นะเอาละ
เหตุเกิดเพราะลูกก็แล้ว
รัฐบาล
อืม
เอาละ รัฐบาลอนุทินจะทำอะไรได้และผมเชื่อนะนั่งมองนะผมอาจจะพูดผิดเป็นหลายๆครั้งก็ได้ ผมว่าอาจจะยุบสภาเร็วกว่า4 เดือน นะเอาละ
ครับ
ประการแรกมาเริ่มก่อน ผมว่าการที่พรรคส้มเนี่ยเขาเลือกคุณอนุทินก็ไม่ได้หมายความว่าเขาชอบคุณอนุทิน
อืม
และ
อืมเขาก็ยอมรับเนี่ยฮะเขาเลือกนายกตัวจริงเพื่อเดินหน้าไปสู่การยุบสภา
เขาเลือก แม้แต่เลือกเพื่อไทยก็เดินหน้าไปสู่การยุบสภาเหมือนกัน แต่ก็แปลว่า
ใช่
เขาก็เกิดความไม่ไว้วางใจ กับ เพื่อไทยมากกว่าคุณอนุทิน
อืม
แปลว่าทั้งสองพรรคเนี่ย เขาไม่ได้ชอบทั้งคู่ แต่ คิดว่าถ้าเลือกคุณอนุทินเนี่ย น่าจะ control ได้มากกว่าเพื่อไทย
อืม
เพราะเสียงของคุณอนุทินเนี่ยมีเพียงประมาณ140 ยังไงยังไงจะไปหาเอาพรรคอื่นแตกพรรคจากพรรคร่วมมาหมดประชาธิปัตย์ชาติไทยรวมไทยที่เหลือ
อืม
ยังไงก็ไม่ถึง200โค
อืมอืม แล้วตอนนี้เขาก็ไปล็อกไว้ที่146เนี่ย
ใช่ไหม กระเป๋าผมบอกยังไงมันก็ไม่ถึง200ใช่ไหม
อืม
เพราะเมื่อมันไม่ถึง200เว้นไว้แต่เพื่อไทยมาหรือพรรคส้มมาเท่านั้นเอง สรุป แต่พรรค รวมพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยมันมี200กว่า ระหว่าง140กับ200เนี่ยโก้ control คน140ได้ง่ายกว่า
อืม
กำกับได้ง่ายกว่า
อืม
เหมือนจะเอาเชือกผูกคอแมวหรือผูกคอ อะไรไว้สักตัวหนึ่งเนี่ยโก้
อืม
เอาโซ่ล่ามไว้เลย ขยับไม่ได้อะซ้ายหันขวาหันดึงหน้าดึงหลังดึงได้หมด แต่เพื่อไทยเนี่ยถ้าเกิดโหวตให้เขาเป็นรัฐบาลนะโก้ แม้แต่จะลงผมคิดเอาเองนะแม้จะลง MOU อะไรก็แล้วแต่ MOA อะไรก็แล้วแต่ เปิดมีพรรคอื่นมันไหลเข้ามาอยู่
มันไหลง่ายเพราะมันมีทั้ง 203เนาะมันอีกหน่อยเดียว
มันนิดเดียว มันมีตั้ง200กว่ามันขยับนิดเดียว ดังนั้นเนี่ย ต้ม เลือก พรรค ภูมิใจไทยสามารถกำกับบังคับได้แน่นอนกว่าดีกว่า พรรคเพื่อไทย นะฮะ
อืม
นั่นเหตุผลไม่ได้หมายความว่าไปชอบคุณอนุทินอะไรนักหนา
อืม
ประเด็นต่อมาคุณอนุทิน ถ้าเรามาดูกันนะ คิดอยากจะทำอะไรให้กับชาติบ้านเมือง ผมว่าในระยะเวลา4 เดือนเนี่ยโก้ มันไม่สามารถจะทำอะไรให้แก่ชาติบ้านเมืองในตัวเองที่มี140 กว่าเสียง เพราะมันไม่สามารถจะเป็นตัวของตัวเองได้ แต่สิ่งที่เขาได้ที่สุดคือตัวเขาเองมากที่สุดโก้
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิต พ่อก็เป็นรองนายกรักษาการนายกมาแล้ว อนุทินชาญวีรกูล
อืม
ขอเป็น นายกรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่งในชีวิตให้ได้ชื่อว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่32โ
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
เพราะ มันจะไปทำอะไรได้อะโก้
อ๋อก็ถ้าเขามีวาระ120วันไงทำเรื่องใหญ่ๆสักสองสามเรื่องเพื่อให้
ผมไม่แน่ใจ
เออ
เข้าตาประชาชนไง
อืมท
หวัง
ผมถึงบอกว่า
เลือกตั้งใหญ่ไง
ำตามกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยในอำนาจของรัฐบาลนะอาจารย์
มันไม่ง่ายนะเอาละแค่คิดจะลงประชามติ แค่คิดจะเริ่มกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ ทั้งที่ตัวเองขวางมาโดยตลอดนะโก้นะ คุณจะเห็นเลยว่า
อืม
เจตจำนงความประสงค์นั้นไม่ได้คิดอยากจะมาทำอะไรจริงๆหรอก เพราะถ้าทำจริงในชีวิตนี่มันคิดจะแก้รัฐธรรมนูญคิดจะทำอะไรนี่มันทำได้มาเยอะ เขาคิดจะแก้รัฐธรรมนูญกันตั้งแต่เป็นรัฐบาลใหม่ๆแล้วโดน พรรคสีน้ำเงินขวางทั้งสภาล่างทั้งสภาบนมาโดยตลอดนะโก้
อืม
แต่วันนี้ ยอมที่จะแก้รัฐธรรมนูญยอมที่จะทำประชามติ แปลว่า สิ่งที่ต้องการนั้นคือหวังแค่เป็นนายกรัฐมนตรี เท่านั้นเองโก้ และผมยังไม่เชื่อนะว่ากระบวนการของการเริ่มต้น ของการทำประชามติในระยะเวลา4 เดือน จะทำได้ และจะทำทัน นะฮะผมจึงมีความเห็นนะเผลอๆ อาจจะยุบสภา เร็วกว่า4 เดือนที่ตั้งเป้าแล้วหวังว่าจะอยู่ไปถึง 8-9 เดือนเป็นรัฐบาลรักษาการ ผมว่าอาจจะยุบสภาเร็วกว่านี้ก็เป็นไปได้
ด้วยเหตุอะไรอาจารย์
เออ
เพราะมันไม่สามารถจะทำอะไรได้โก้แล้วมันอาจจะมีเหตุปัจจัยอะไรอย่างอื่นคิดว่ายังไงก็ประคองตัวเองอยู่ไม่ได้ ในที่สุดยุบสภามันซะเลยดีกว่า
อืม
อันนี้เป็นเพียงข้อวิเคราะห์ของผมนะโก้
อืม
และการต่อมา
ครับ
ผมมองว่าเมื่อพรรคสีส้มก็เห็นว่าควรยุบสภา คุณอนุทินก็เห็นว่าควรยุบสภา ทุกคนเห็นว่าควรยุบสภาหมดเพราะยอมรับเงื่อนไขพรรคเพื่อไทยก็ควรเห็นยุบสภา ผมจึงมีความเห็นแบบ หลายตั้งแต่วันนั้นและก็จนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะเอาละเดี๋ยวค่อยพูดกัน ว่ามันควรจะยุบเสียตั้งแต่วันนี้
อืม
เมื่อสภา มันไม่สามารถจะทำอะไรได้ไม่สามารถจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้และ ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าควรยุบสภา ถามว่ายุบวันนี้กับยุบอีก4 เดือน มันต่างกันยังไง ยุบวันนี้ผมคิดว่าดีที่สุด เร็วที่สุดคืนอำนาจให้กับประชาชนเร็วที่สุดแต่เอาละเสนอไปแล้วอาจจะติดเงื่อนไขอะไรยังไงก็นั่นว่าไปแต่ ในใจผมไม่ว่าจะคุณอนุทินเป็นนายกหรือใครเป็นนายกนะ ไม่ควรจะไปรออะไรเลย ยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่ดีที่สุด เพราะต้องยอมรับอยู่อย่างโก้ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันบิดเบี้ยวและมันผิดเพี้ยน เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการโหวตของสส โดยลำพัง มันมีสว250อยู่ คราวที่แล้วเนี่ยการเมืองมันเลยบิดเบี้ยวมันเลยผิดเพี้ยน มันเลยมีผลอานิสงส์มาจนกระทั่งทุกวันนี้ ถ้าการเมืองมันตรงไปตรงมาเนี่ย
อืม
บ้านเรามันก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนอะไรมาจนกระทั่งทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันผิดเพี้ยนและมันบิดเบี้ยว
ครับ
ผมว่ายุบไปเลย แล้วก็นำไปสู่สนามของการเลือกตั้ง เร็วที่สุด ผมว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเอาละสมมุติว่าคุณภูมิธรรม เสนอ ยุบไม่ได้ นะ เมื่อยุบไม่ได้ผมว่าถ้าเป็นคุณอนุทิน นะฮะ ควรรีบยุบเสียเลยตั้งแต่วันที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเต็มตัวเต็มเครื่อง แล้วก็กราบบังคมทูลยุบสภาเสียไม่ต้องรอทำอย่างอื่นหรอกครับประชาม
โอ้เขาอุตส่าห์ดิ้นรนขนาดนี้อาจารย์
ติอะไรต่อมีอะไร
อืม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  ไอ้ที่เพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลนี่ก็เพราะจะมายุบสภาเหรออาจารย์
เอา
ถ้ากลับกันน่ะ
ก็เขาก็รับเงื่อนไขอันนี้ไงแต่เพื่อไทยเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าต่อไปเนี่ย
เออ เขาก็รับเงื่อนไข4 เดือนเหมือนกันครับเป็นปุ๊บเขาจะยุบปั๊บเลยเหรอเขาก็ต้องทำตามเงื่อนไข4เดือนกันไปสิ
อันนี้ผมไม่รู้เป็นเพียงแต่ผมมองเอาว่า
ถูกไหมฮะ ครับ
คุณอนุทินเนี่ย140กว่าเสียงเนี่ย มันอยู่ในสภามันจะทำอะไรได้เท่านั้นแหละผมจึงบอกว่าเผลอๆในที่สุดเนี่ยจากสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องคาดการณ์ของผมเท่านั้นนะอาจจะผิดเพี้ยนไปก็ได้นะแต่ประเด็นหนึ่งผมมองถึงเพื่อไทย
ครับ อืม
เพื่อไทยเป็นรัฐบาลมา2 ปีแล้ว คะแนนก็ไม่ได้มีอะไรดีไปกว่านี้เลย แล้วคะแนนก็ไม่ได้ โดดเด่นอะไรไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นที่ชัดเจนประจักษ์มากในระยะ2 ปี
มันลงหวบหวบด้วยซ้ำอะ
มีแต่แก้ มีแต่การแก้ปัญหาในตัวของตัวเอง
ครับ
เฮ้ย ลองมาเป็นฝ่ายค้านสัก4 เดือนดูสิโก้หนุ่ม นะ ผมว่าเผลอๆนะ4 เดือนนี้แสดงฝีมือให้ดีแล้วคอยดูรัฐมนตรีแต่ละคน รวมทั้ง นายกรัฐมนตรี มันมีเรื่องที่จะต้องอภิปรายกันอีกเยอะแยะมากมาย สภาเนี่ยคุณคิดดูว่าเดือน กันยาตุลาพฤศจิกา3 เดือนนี้ถ้าพรรคเพื่อไทย อภิปรายนายก อภิปรายรัฐมนตรีแต่ละคนและบทบาทแต่ละคนนะ ผมเชื่อเลยว่าเผลอๆ อาจสร้างกระแสสร้างฝีมือสร้างบทบาทที่โดดเด่นในระยะ 3-4 เดือนนี้เอาละเป็นรัฐบาลไม่มีผลงานลองเป็นฝ่ายค้านมันดู ในขณะเดียวกันสีส้ม ผมว่าเขา ถ้ารัฐบาลทำอะไรไม่ได้อย่างนั้นจริง สีส้มอาจจะต้องเสียความบริสุทธิ์ไปแล้วนะโก้
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเพราะคุณทำให้เกิดรัฐบาลแบบนี้เพราะคุณทำให้เกิดรัฐมนตรีแบบนี้เพราะคุณ ทำสมมุติว่าไปแตะเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสวหรือมีอะไรยังไงขึ้นมาก็แล้วแต่ ไปไปมามาตัวคุณที่สนับสนุนให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย เผลออาจจะถูกอภิปรายเกี่ยวเข้าไปด้วย ผมดูในหน้าเพจดูในหน้าข่าวโซเชียลต่างๆก็เริ่มกระแทกสีส้มกันขึ้นมาแล้วว่าไปให้เขาทำไม นะฮะก็เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ในสถานการณ์อย่างนี้ มองแล้วว่าหนึ่งตัวคุณอนุทิน รัฐบาลอาจจะไม่ได้มีผลงานสร้างผลงานอะไรมากขึ้นสอง การที่จะ ให้มีการประชามติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมว่าก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะและสามการยุบสภานั้นอาจจะเร็วขึ้นสี่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านก็ลองดู ในสถานการณ์4 เดือนนี้ นะแต่ในขณะเดียวกันผมก็ติ่งไว้ว่านับแต่วันพรุ่งนี้ที่จะโหวตนายกรัฐมนตรี อะไรอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ผมยังไม่แน่ใจ 100% จนกว่าสภาจะโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนี้ก็ให้ไป 50-50 ครับ